สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า ดาร์วิน นูนเยสจะย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน หลังจากพวกเขาตกลงค่าตัวกับเบนฟิก้าได้แล้ว โดยนูนเยสจะเซ็นสัญญากับหงส์แดง ห้า ปี ภายใต้ค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร บวกเงื่อนไขต่างๆ อีก ยี่สิบ ล้านยูโร เรอัล มาดริดประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเรื่องการคว้าตัว โอเรเลียง ชูอาเมนี่ กองกลางจากโมนาโกมาร่วมทีม โดยค่าตัวเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อย ล้านยูโร พร้อมเซ็นสัญญา หก ปี ถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบแปด มาเซโล แบ็กซ้ายชาวบราซิล กำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังใกล้หมดสัญญากับเรอัล มาดริดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ซึ่งมาเซโลได้รับข้อเสนอจากกาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ว่าเจ้าตัวต้องการเล่นในยุโรปอีก สอง ปี ทำให้มีโอกาสที่เขาจะย้ายไปค้าแข่งกับเฟเนบาเช่ทีมจากตุรกีที่กำลังสนใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ตามการรายงานของมาก้า โจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาอัปเดตเรื่องสัญญาใหม่ของอุสมานเดมเบเล่ว่าไม่มีความคืบหน้าพร้อมทำใจยอมรับว่าเดมเบเล่เตรียมย้ายออกจากคัมป์นูหลังสิ้นสุดสัญญาในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ตามรายงานจากเดียริโอสปอร์ตคอริเอเล่เดลโลสปอร์ตรายงานว่าดีเมอร์เทนกองหน้าของนาโปลีกำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตให้ชัดเจน นั่นทำให้โรม่าติดตามสถานการณ์ของเมอร์เทนอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าหมาป่าพร้อมสนองข้อเรียกร้องของเมอร์เทนที่อยากได้สัญญาจ้างหนึ่งปี มูลค่า สองจุดสี่ ล้านยูโร รวมโบนัสอีก หนึ่งจุดหก ล้านยูโร แถมมีโบนัสเซ็นสัญญา และค่าดำเนินการเอเย่นอีก แปดแสน ยูโร ไรอัน กาเวนเบิร์ก กองกลางดาวรุ่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัม เดินทางถึงเยอรมันแล้วเพื่อเตรียมเซ็นสัญญาซบบาเยิร์นมิวนิก โดยเจ้าตัวยืนยันเองว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นสโมสรใหม่ ผมคิดว่าคุณจะคว้าแชมป์ใหญ่ได้ที่นี่ และนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวัง ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่มิวนิกในตอนนี้ เลอเทนสปอร์ตรายงานว่าอักเซลวิเซลกลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดเมื่อหมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งจากประสบการณ์ที่โชกโชนของวิเซลทำให้มีข้อเสนอมากมายยื่นให้เขาพิจารณา แต่ดูเหมือนว่าวิเซลจะชอบแผนงานของโอลิมปิกมาร์เซยมากที่สุด เพราะได้เปิดโต๊ะเจรจากันไปบ้างแล้ว ซึ่งทีมงานของมาร์เซยนำโดยประธานสโมสร ปาโบลองโกเลีย ลงมากำกับเอง ทำให้หลายอย่างดำเนินไปในทิศทางบวก ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ